Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
เออจริง
คนมันหาทางไง
ใช่
วันนี้พี่จุ๋มไปไหนล่ะครับ
อ่า
พี่ตีด้วย
เออฉันรอ
No
อยู่ไหนอยู่ไหนไหน
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เอา
อยู่ไหน
แล้ว
ไปนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่า อ่ะ
ครับ
อ่ะพี่สิงห์ขา
ครับ
ตอนนี้เห็นโปรเจกต์ไปทั่วเมืองเลย
เมืองทั่วเมืองเลยเหรอครับ
เออมันเกิด
เห็นส่วนใหญ่ผมเห็นที่ตึกอย่างเดียวครับ
แล้วที่แรปตรงตึกอ่ะไม่เคยมีใครได้แรปมาก่อนนะคุณคือคนบุกเบิกอีกแล้ว
ไม่ตอนที่เดิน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 เข้าไปแล้วแบบ
ตอนที่เดินเข้าไปอ่ะวันแรกที่ผมเห็นอ่ะคือตอนแรกไม่ได้เห็นว่าเป็นหน้าตัวเองเพราะไม่ได้ใส่แว่นจนกระทั่งไปถึงจุดที่มันกดลิฟต์แล้วก็ต้องรอแล้วก็เลยมองไปเรื่อยแล้วก็มอง
เรานี่หว่า
กดดันเหมือนกันนะ <laughs> ผมเรียกว่ากดดันเหมือนกันนะเหมือนว่ากดดันเวลายืนรอลิฟต์อะไรเงี้ยครับ
อืม อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
13แล้วครับไม่ปีที่แล้ว13ปีนี้ก็เลย31แล้วครับ
โอ้
โอ้โห
แรงมากเออเออพอแล้ว
เออเออดีนะ
เฮ้ยดีเนอะถึงปีผ่านไปมันเร็วดีเนอะ
จังหวะดี เอ อ
เวลามันเป็นเวลาที่ไวอยู่แล้วครับมันผ่านไปไว
ปีนี้มันพิเศษยังไงอะคะ
<laughs> ปีนี้มันพิเศษยังไงคือ เราน่าจะโตขึ้นกว่าเดิมแหละผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แบบ ไม่ได้เจาะจงว่าอยากจะดูเด็กอยากจะเป็นแบบว่าเด็ก13แล้วอะไรเงี้ยผมก็ยอมรับตัวเองว่าตัวเอง31แล้วผมก็พูดตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเลขสามมาเป็นไงบ้างสิงห์กับความมั่นคงของชีวิตนั่นนู่นนี่
ปีแรกผม3 แล้วผมก็รู้สึกว่าผมโอเคขึ้นนะหมายถึงว่ามันสบายตัวมากขึ้นกับการที่ เราใส่ใจความสุขตัวเองมากขึ้น เอาความสบายใจของตัวเองเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม สุขภาพ
สุขภาพแย่ยิ่งเหมือนเดิม
ดีขึ้น ดีขึ้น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 
ดีขึ้นก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนครับ
ใช่
มีของขวัญไหมคะข้างๆ
อะไรนะฮะ
ข้าง
วันนี้ทั้งวันอยู่ด้วยกันไหมล่ะ
เออ
วันนี้ทั้งวันอยู่ด้วยกันไหมเดี๋ยวก็ได้เห็นเองอ่ะ
อ้าว
เพราะว่าปีที่แล้วคุณก็คือบุกไป birthday ถึงบ้านไงแล้ว
อ่า
หึ
ปีนี้อะ
อ๋อ
ใช่ค่ะปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าเอาตรงวัน รอติดตามตอนต่อไปครับ
<laughs>
แต่วันนี้เนี่ยอาจจะมีอะไร
อ้าว
ใช่ใช่
อ้าว
เอาไม่เซอร์ไพรส์ละ
วันนี้เลยเหรอ
<laughs>
ให้เขาตั้งตารอไว้แล้วเราเซอร์ไพรส์ด้วยกันไม่มี
เตรียมตัว เออ
อ๋อ
เอาให้ข้างๆเตรียมตัวไว้
โอเค เป็นการเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งเออโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก่อนเพราะเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้เจอกันอวยพร เขาหน่อยสิคะ
เฮ้ยมันก็เป็นสาธารณะเกินไปสิครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ของอย่างนี้มันต้องแบบอวยพรส่วนตัว
คือ วันนั้นอ่ะการ์ดที่พี่ให้ผมมา
อ่า
ผมก็แบบ
<laughs> อ๋อ
ไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้ใครอ่านเข้าใจปะก็ยังมีมือดีมาซูมเข้ามาจนเอาไปลงได้
เพราะฉะนั้นมัน
สาววายสายลับอะทำตลอด
ไม่มีความลับแล้วเหรอครับ
เออไม่มีความรักอวยพรตรงนี้ได้ค่ะ
นี่ จริงๆอวยพรอยู่บ่อยๆอยู่แล้วใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวขอไปอวยพรกันส่วนตัวดีกว่าครับ
จริงๆผมว่ามันอยู่กันมาตั้งเป็น10ปีแล้วกับการผ่านวันเกิดมาเป็นสิบสิบปีมันไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้วครับแค่เอาจริงๆแค่
ใช่
happy กับการอยู่ตรงนี้ก็โอเคแหละ
อืม
อ่ะพูดถึงดอกไม้ก็ขอถามนิดนึงค่ะ
อ่า
ครับ
เล็งมาเลยเล็งมาเลยสิไหน
<laughs>
<laughs> อะไรนะครับ
ช่อใหญ่นะ detail ดอกช่อดอกไม้นี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ชอบเท่าเดิม
มีสาระน่ารู้แบบเยอะมากเลยนะครับหลังจากที่ผมได้รับดอกไม้มาดอกไม้นี้สีส้มหมายถึงอะไร
เออ
เอ
เออ ก็ สีเหลืองจริงๆแล้ว
อืมมีเหตุผลในการเลือกไหมครับ
เจาะจงว่าสีเหลือง มีตอนนั้นนั่งหาความหมายอยู่สีเหลืองจะเป็นเรื่องความอะไรนะ อ่านแล้วจำไม่ได้ผมจะยึดมาคำเดียวของแต่ละสีอ่ะ
อืม
แล้วก็ให้เขาจัดให้ครับผมเป็นสีขาวไล่ไปเหลืองไปส้ม
คือ เราตั้งใจความหมายของการให้ครั้งนี้คืออะไรคะ
ก็แสดงความยินดีแล้วก็ภูมิใจ
อืม
ทำไมมันต้องมี
ทำไม
storytelling เกี่ยวกับดอกไม้ขนาดนั้นไงสิ
ผมค่อนข้าง ชอบ detail ในเรื่องของการส่งดอกไม้ผมเคยส่งดอกไม้ไปให้เขาครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เพื่อนอะไรเงี้ยผมก็จะใส่ detail หมดส่วนใหญ่
อืม
ถ้าส่งให้เพื่อนก็จะเป็นสีเหลืองไปเพราะว่าความหมายมันเกี่ยวกับมิตรภาพไงครับแล้วก็แสดงความยินดีอะไรเงี้ย
อืม
คนรับเป็นไงคะ
ครับ
คนรับความรู้สึกคนรับเป็นไงครับ
ขอบคุณมากครับจริงๆอ่ะต่อให้เขาไม่ได้เอาดอกไม้มาให้เรานะเราก็ดีใจที่เขามาใช่เพราะว่าตอนแรกเขาก็เกรงใจกลัวว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวไปแล้วมันจะแบบดูไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายเขาก็โอเคยอมที่จะแบบปลดแอกในเรื่องนี้แล้วก็มาใช่ครับ
แต่ว่าตอนที่เขาให้ดอกไม้ มีประโยคหนึ่งที่คุณคิดพูดลองพูดประโยคนั้นอีกรอบได้ไหมคะ
จำไม่ได้แล้วอะครับประโยคอะไรล่ะครับ
<laughs>
พูดหลายประโยคมากเลยอะครับ
อะไรจะตอบแทนอะไรนะคะ
อะไรหรอ
คุณพูดว่าจะตอบแทนอะไรนะคะ
อะไรนะ
คุณพูดกับเขาว่าคุณจะตอบแทนอะไรนะคะ
จำไม่ได้เลยครับพี่ฝน
<laughs>
พูดหลายอย่างมากเลยครับ
หรือว่ามันหวานจนจำไม่ได้เหรอคิด
มัน
พี่สิงห์ได้ยินป่ะที่ประโยคที่เขาพูดตอนที่แบบเราให้ดอกไม้ไปแล้วเขาบอกว่าแบบจะตอบแทนอย่างดี
เอาจริงๆเบลอร์ไปหมดตอนนั้นนะแต่รู้ว่าเขาพูดอะไรอยู่เหมือนได้ยินว่าพูดอะไรอยู่
จะตอบแทนบุญคุณนี้เป็นอย่างดีครับ
บุญคุณเลยเหรอ บุญคุณเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอมันดูเป็นพ่อไปเนาะ
ดอก
ดูพูดกับพ่อเกิน
ดอกไม้ ดอกไม้ไม่ใช่บุญคุณเนาะ
<laughs>
ดูกลับมาครั้งนี้พวกคุณดูแบบว่าโอ้โห
สบายตัวเหรอฮะ
ฟินมากเลย
ไม่
<laughs> ฟินมากเลยครับ
<laughs> บ้ารอบที่แล้วผมก็ส่ง รอบที่แล้วผมก็ส่งดอกไม้อะ
ใช่แต่รอบนี้เขาไม่ได้ส่งไงเขามาให้เองกับมือไงใช่ไหมล่ะ
ก็รอบที่แล้วไม่ว่างเหมือนว่าไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยผมก็ส่งไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกรอบนี้ก็กะจะแบบว่าให้
อืม
Messenger ส่งแล้วผมก็แบบตามมาทีหลังอะไรอย่างงี้เหมือนกันเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปก็แอบ แบบกลัวมันไม่เหมาะสมเฉยๆ
อืม
บอกว่าตลอดเส้นทางของ EP ที่ทุกๆ EP ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าคุณไลฟ์ด้วยกันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นความเคยชินไปเลยนะแล้วมันกลายเป็นว่าแล้ววันพฤหัสหลังจากเนี้ยแฟนๆเขาก็ถามนะ
เป็นไงบ้าง
เหงา
ว่าจะทำอะไรกันต่อดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็นึกไม่ออกแล้วล่ะครับแต่ว่ามันก็สนุกดีตรงที่พอหลังจากดูซีรีส์เสร็จปุ๊บเราก็จะมานั่งคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเราได้รับ
Recap
feedback จากแฟนๆไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยครับใช่
ก็มาเริ่มจากวันพฤหัสเราบังเอิญทำงานอยู่ด้วยกันพอดีแล้วก็ไหนๆก็เสร็จงานแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ดูซีรีส์ด้วยกันแล้วก็
อืม
recap กันพูดคุยกันจนพอวันที่ว่างตรงกันจริงๆก็เลยแบบโอเคงั้นไปดูรวมกันที่บ้านคริสไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วมีไปบ้านสิงห์
เขาพยายามจะล้วงความลับจากเรา เขาพยายามที่จะไขมันออกมาให้ได้
<laughs>
ก็ไปส่งอยู่หลาย ๆ ครั้งครับ ใช่ตอนนี้เนี่ยผมไม่ต้องเปิด
อ่า
map แล้ว
อ่า
แต่ว่าผม
ใช่เหรอนี่ใช่เหรอใช่เหรอ
เลี้ยวผิดซอยแค่ครั้งเดียวจริงๆใช่ไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิด map หรอ
map แล้ว แต่ว่ามีอาจจะมีแค่ไอซอยข้างในอ่ะที่ผมยังแบบงงอยู่แค่ซอยเดียวงั้นก็ไปถูกหมดละ
อืม
อ่าฮะ
เขาต้องไปบ่อยมากนะ
ใช่ ก็ถือว่าบ่อยครับ
บ่อยอยู่
ใช่ครับ แต่เขาเอามาบ้านผมบ่อยกว่า
เออ
ใช่
จุดศูนย์รวมจุดศูนย์รวม
มันสะดวกกว่า
ก็คือสรุปว่าไม่ได้ไปแบบชวนน้องไปนอนบ้านอะไร
ใช่ จ่ายมาก่อน100,000
ไม่ <laughs> อันนี้คืออะไร
โอ๊ย แล้ว
ผมขอเล่าได้ว่า
ไปนอนบ้านเขาเอออ่ะ
ตลกมาก คือนั่งกันอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีการแบบพูดกันเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วไม่น่าเชื่อ คุณสิงโตเขาหยิบกระเป๋าออกมาซิปแรกเงินสด100,000มีอยู่จริง ๆ คือเขาพกเงินสดเยอะมาก
ไม่ถึงเกือบถึง
ประมาณ7-8 หมื่นอะแถวๆนั้นอะแล้วเขาพกว่าแบบอ่ะอันเนี้ยเอาไหม <laughs> คือเปย์เลยนะเขาป่าเปย์นะ ผมบอกเลย
เดี๋ยวนะจ้างน้องไปนอนบ้านเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คุยกันเล่นๆคุยกันเล่นๆคุยกันเล่น
<laughs> ไม่ใช่ฮัลโหล เหมือนคุยกันถึงเรื่องเงินสดอยู่แล้วผมก็เดี๋ยวมีปกติผมพกเงินสดอยู่ตลอดอะไร
ๆใช่
เออทำไมคุณพกเงินสดเยอะ
อย่างนี้
คือที่เล่าใช่ที่เล่าอ่ะคืออยากให้แบบทุกคนว้าวกับอันนี้ว่า
ขนาดนั้น เออทำไม
คนเราอ่ะ
เออยุคนี้แล้วว่ามันเขาไม่ค่อยพกเงินสดกันแล้วอ่ะ
พกเงินสดติดกระเป๋า7-8 หมื่นอ่ะ
เออ
ใช่
ตอนแรกมันแค่แบบว่าหมื่นกว่าๆแต่ว่าเหมือนแบบก็เอาติดออกไว้ทีละหมื่นทีละหมื่นจนลืมแล้วมันก็สะสมเข้าเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆพกเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เน็ตมันล่มอ่ะ
ใช่
ล่มหมดเลยอ่ะแล้วผม
เราใช้จ่ายที่7-8 หมื่นนะ
อ่านั่นไง
เออ เอางี้เอาแค่นี้เลย
อ่า
วันนี้กระเป๋าอันนั้นเอามาไหม
เอามา
โอเค
เออ
ไม่ถึงแล้ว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 เอาออกแล้ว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 
อืม
เอาหลังจากนี้งานคู่ของคุณจะมีอะไรกันอีกไหมฮะแฟนมง fan meet หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวก็มีไปหลายๆที่เหมือนกันอย่างที่ประกาศไปแล้วก็มีพี่เบก้า
พี่เบก้ามีไปสิงคโปร์
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
ต้องรอ Official ประกาศอีกหลายหลายที่เหมือนกันแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามทางช่องทาง
ครับ
Official แล้วกันครับ
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีไปไทเปกับพี่สิงห์ครับแล้วก็ ที่ประกาศไปแล้วนะครับก็มีไปเบอร์ลินกับลอสแองเจลิสครับใช่เป็นครั้งแรกของเราสองคนนะที่ได้แบบ ไปไกลขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ อืม
อ่ะคำศัพท์สุดท้ายวันนี้ Final EP
ครับ
อืม
แฮชแท็กอะไรนะคอสอฟกคืออะไร
ใครโสดต้องเป็นแฟนไก่
วันนี้
อ่า
อืม ผมลุ้นเลยวันเนี้ย
เรายังย้ำว่า Final EP แล้วนะพี่สิงห์เราจะย้ำอันนี้เหรอ
อืม
ผมว่าวันนี้มีคนแต่งตัวมาเป็นไก่ด้วยผมเชื่อว่ามี
<laughs> แล้วอยู่ๆไก่ผมมันก็ต้อง mass ทำไมเนี่ยทำไมต้องมา mass อะไรแปลกๆด้วย
ไก่เต็มไทม์ไลน์อ่ะ
ก็คือยังยืนยันว่าอันนี้นะคะหลังจากที่ตั้งแต่
อืม
EP 1ถึง EP 9 จูบกันขนาดนี้ก็คือยังย้ำ
อ่า อยู่กันขนาดนี้เหรอโอ้โห
ยังย้ำแฮชแท็กนี้
โอ้โห ก็ใช่เพราะว่าก็ใครโสดก็ต้องเป็นแฟนไก่ ผมเป็นไก่
อืม
สิงเป็นแฟนไก่
แล้วใครคือคนโสดนะ
อืม
<laughs>
อ่ะโอเคคร
ครับ
แพ้ค่ะ
เอาเป็น
ับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเอาเป็นครับ
ข้างในคุยกันสนุกข้างหลังคุยกันสนุกมาก ครับผม
เอาออกแล้วไม่ถึงไม่เยอะแล้ว ผมเอาออกแต่กระเป๋าแล้ว
คริสสิงเป็นแฟนกู
เดี๋ยวพี่ฝนจะขโมยกระเป๋าพี่สิงห์สักวัน
ใช่ เอาไมค์ลงก่อนไหมถ่ายรูปหน่อย
ขออนุญาตนะ
ครับ
มาเลยมาเลย